ตามคนตามงานกับภารกิจการปฏิบัติงานของผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี และหัวหน้าส่วนงานราชการ กับนโยบายการขับเคลื่อนจังหวัดสระบุรีของทุกภาคส่วน ตามแนวทางประชารัฐให้บรรลุเป้าหมาย ตามนโยบายของรัฐบาลทั้งทางด้านของการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม ความมั่นคงแห่งรัฐ และคุณภาพชีวิต สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดงานเทศกาลโคนมแห่งชาติ ประจำปี 2560 ณ องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 30 มกราคม ถึง 5 กุมภาพันธ์ 2560 ที่ผ่านมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ที่ได้ทรงพระราชทานอาชีพการเลี้ยงโคนม แก่ปวงชนชาวไทย โดยมีนายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี หัวหน้าส่วนงานราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ ข้าราชการ และประสบนิกรชาวจังหวัดสระบุรีในพื้นที่เฝ้ารับเสด็จ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่การฝึก ศูนย์การทหารม้า ค่ายอดิศร อำเภอเมืองสระบุรี เพื่อทอดพระเนตรการฝึกภาคสนามของนักเรียนนายร้อย ชั้นปีที่ 3 รุ่นที่ 66 โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า ประจำปีการศึกษา 2559 ซึ่งเป็นการฝึกทางยุทธวิธีทหารม้าระดับหมวด โดยมีนายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี นำหัวหน้าส่วนงานราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และผู้บังคับหน่วยทหารเฝ้ารับเสด็จ คณะสงฆ์จังหวัดสระบุรี จัดพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช เจริญชัยมงคลคาถาและย่ำระฆัง เพื่อแสดงอนุโมทนาสาธุการ ในพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เป็นลำดับองค์ที่ 20 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานถ้วยรางวัลให้แก่ทีมที่ชนะเลิศ ในการแข่งขันกีฬาเปตองโอเพ่น โรงพยาบาลเสาไห้เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ประจำปี 2560 ซึ่งคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ได้เลื่อนการแข่งขันมาตั้งแต่เดือนตุลาคม เนื่องจากอยู่ในช่วงของการถวายความไว้อาลัย โดยปีนี้มีทีมนักกีฬาเปตอง ทั้งประเภทประชาชนทั่วไปและเยาวชนส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันมากกว่า 120 ทีม ซึ่งคณะแพทย์ พยาบาลและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเสาไห้เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา ต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงพระราชทานนามโรงพยาบาลเสาไห้เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา เป็น1ใน 10 แห่งของประเทศไทย จังหวัดสระบุรีมอบบ้านโครงการซ่อมสร้างบ้านประชารัฐเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลโดยผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์พร้อมด้วยตัวแทนหน่วยงานทหารตำรวจประชาชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนได้เดินทางไปมอบบ้านในโครงการซ่อมสร้างบ้านประชารัฐนางสาวนันทนารอดวงศ์บ้านเลขที่ 28/2 หมู่ที่ 4 ตำบลบ้านหลวงอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรี จังหวัดสระบุรีเป็นเจ้าภาพจัดงานมหกรรมฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมและนานาชาติมีนักแสดงมาร่วมงาน 15 ประเทศเพื่อร่วมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและการแสดงออกถึงศิลปะประจำชาติและท้องถิ่นโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์เป็นประธานเปิดงานซึ่งจัดโดยมูลนิธิยุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาคร่วมกับจังหวัดสระบุรีเทศบาลเมืองสระบุรีและมีเอกอัครราชทูตและเจ้าหน้าที่จากสถานทูตหลายประเทศเดินทางมาให้กำลังใจกับนักแสดงจากประเทศตนเองอีกด้วย นายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพลตรีอัศวินบุญธรรมเจริญผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 18 พลตำรวจตรีชัยรัตน์ทิพยจันทร์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระบุรีดร.ชรัตน์บุญนสะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีร่วมปล่อยแถวทหารตำรวจเจ้าหน้าที่อส.เจ้าหน้าที่เรือนจำและเจ้าหน้าที่จากปปส.ภาคหนึ่งจู่โจมตรวจค้นเรือนจำจังหวัดสระบุรีเพื่อสนองนโยบายการปราบปรามยาเสพติดของรัฐบาลซึ่งจากการตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดและการสุ่มตรวจปัสสาวะผู้ต้องขังก็ไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะของผู้ต้องขังนอกจากนี้จังหวัดสระบุรียังสนธิกำลังทหารตำรวจฝ่ายปกครองออกกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดในช่วงเทศกาลวันมาฆบูชาและเทศกาลวาเลนไทน์ที่ผ่านมา ส่วนโครงการผู้ว่าผู้การทหารผู้การตำรวจเยี่ยมโรงเรียนในรอบเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้ออกไปพบปะผู้บริหารสถานศึกษาและนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาสระบุรีเพื่อรับฟังแนวทางการดำเนินงานบริหารจัดการศึกษาของวิทยาลัยและสร้างเครือข่ายในด้านของการแก้ไขปัญหาสังคมการขยายเครือข่ายด้านการข่าวที่เป็นเยาวชนเพื่อที่จะร่วมกันแก้ไขปัญหายาเสพติด นายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีนางพจนันท์เทวีทิวารักษ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีร่วมปล่อยขบวนรถช่วยเหลือผู้ประสบภัยภาคใต้ของจังหวัดสระบุรีเป็นชุดสุดท้ายนอกจากนี้พลตรีอัศวินบุญธรรมเจริญผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 18 ได้นำสิ่งของมามอบให้กับจังหวัดสระบุรีและนำกำลังพลพร้อมรถทหารมาทำการบรรทุกสิ่งของเพื่อไปมอบให้แก่พี่น้องชาวภาคใต้ด้วย นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ได้ลงพื้นที่ติดตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาศูนย์จำหน่ายสินค้าเกษตรชุมชนหรือฟาร์มเอาท์เล็ตและโครงการตลาดชุมชนเพื่อธุรกิจท้องถิ่นในโครงการตลาดต้องชมของจังหวัดสระบุรีที่ตลาดน้ำบ้านต้นตาลทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างรายได้สร้างความเข้มแข็งให้แก่เศรษฐกิจชุมชนและการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในท้องถิ่น กองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสระบุรีจัดงานวันคล้ายวันสถาปนากองอาสารักษาดินแดน โดยมีนายกองเอกบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในพิธี โดยจัดให้มีพิธีทางพุทธศาสนา เพื่อความเป็นสิริมงคลและอุทิศส่วนกุศลให้แก่สมาชิกอส ที่ได้สละชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่ ในการนี้นางพจนันท์เทวีทิวารักษ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรี ได้ร่วมมอบทุนการศึกษาให้แก่บุตรสมาชิก และมอบเครื่องอุปโภคและบริโภค ให้แก่ครอบครัวของอสด้วย นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานเปิดโครงการอบต.ห้วยทรายเมืองสะอาด ซึ่งอบต.ห้วยทรายร่วมกับภาคเอกชนจัดทำโครงการเพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาล ตามแผนปฏิบัติการประเทศไทยไร้ขยะ โดยมีส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน อสม.ตำบลห้วยทราย ในพื้นที่ร่วมกิจกรรม นอกจากนี้สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยร่วมกับจังหวัดสระบุรี องค์การบริหารส่วนตำบลตาลเดี่ยว จับมือร่วมลงนาม MOU ในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม ขยะพลาสติก ในชุมชนอย่างยั่งยืนด้วยนวัตกรรมเทคโนโลยี เพื่อการแก้ไขและลดปัญหาขยะในชุมชน รวมไปถึงขยะพลาสติกที่เหลือทิ้ง โดยนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่หรือเป็นการเพิ่มมูลค่า จังหวัดสระบุรีจัดกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อเป็นการเพิ่มพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำสาธารณะและแม่น้ำป่าสัก นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนทำให้เกิดปริมาณสัตว์น้ำที่มีมากขึ้น สามารถที่จะแพร่ขยายพันธุ์ในธรรมชาติ สร้างความสมดุลและระบบนิเวศให้กลับมามีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น จังหวัดสระบุรีผนึกกำลังประชารัฐทุกภาคส่วน ร่วมกันกำจัดผักตบชวาและวัชพืช เพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาลและคสช.ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านหนองตอตะเคียนตำบลลำพญากลางอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี เพื่อแก้ไขปัญหาผักตบชวาและวัชพืช ในแหล่งน้ำสาธารณะและคูคลอง ในการเตรียมการรับมือกับการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยในฤดูกาลต่อไป โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่ประชาชนจังหวัดสระบุรี มีการนำส่วนราชการเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรี รัฐวิสาหกิจ ออกพบปะเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชน เพื่อรับทราบปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของชาวบ้าน พร้อมกับการนำบริการต่างๆของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ออกให้บริการพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี สุดท้ายนางพจนันท์เทวีทิวารักษ์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรีนำคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรี มอบรางวัลแก่ผู้ถูกสลากกาชาดประจำปี 2559 ณ บริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดสระบุรี โดยมีนายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีเป็นประธานในการมอบรางวัล พร้อมกับหัวหน้าส่วนงานราชการ สื่อมวลชน ร่วมเป็นสักขีพยาน ติดตามรับฟังและชมรายการสระบุรีบ้านเรากับผู้ว่าบัณฑิต ทางเครือข่ายสถานีวิทยุชุมชน และทางสระบุรีเคเบิลทีวี PTV เคเบิลทีวีและเคเบิลทีวีในพื้นที่จังหวัดสระบุรี ทุกวันศุกร์และวันจันทร์เวลา 8:20 น.และนี่คือความเคลื่อนไหวของจังหวัดสระบุรีในรอบเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสระบุรีดำเนินการผลิต